เพราะฉะนั้นพอเราใช้คำว่าแค่นี้ เราแค่เท่านี้แหละเราไม่จำเป็นว่าโอ้ยต้องเยอะกว่านี้ แต่ถ้าน้อยกว่าเนี่ยแสดงว่าเราขาดอะไรบางอย่างเช่นการประชาสัมพันธ์การกระตุ้นเกี่ยวไหมเกี่ยวหมดนะแต่วันนี้เรามาทบทวนครบรอบ1ปีเต็มที่เราจัดคอร์ส3วิกัน จริงไหมวันที่7วันนั้นเรานั่งกันอยู่ที่สุพรรณเนาะ
27 29ปีที่แล้ว
ราคา ใช่ไหม ใช่ไหมมันก็จะมาตรงกันในครบรอบพอดีใช่ไหมมันครบ
ที่สุพรรณ
มันครบกันพอดีเลยครบรอบ1ปีใช่ไหมตอนนี้ถามว่าวันนี้ตัวเลขมันสวย27ก็ผมบอกโปรไปเลยวันนี้นะพิเศษเฉพาะสาขาชัยนาทที่เรามาลงกลุ่มกันตรงนี้นะโปรหนึ่งเราแถมหยงเหิงให้ขวดเล็ก1ขวดสำหรับคนที่อยู่เรา2วันเนี้ยขอ2วันนะครับก็ลงกันเลยอยากลงเท่าไหร่ก็ลงแต่ให้ต่อโปรตอน1ขวดเล็ก
สาม
ให้เฉพาะ2วันนี้27กับ28นี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นดูต่อ แล้วหลังจากนี้ไปทิศทางภาคที่5เราจัดภาคกลาง มันเป็นโอกาสไหมเป็นภาคกลางคือนครหลวงเมืองหลวงเนี่ยมันคือจุดศูนย์รวมมันคุยกับพี่สาจิตเมื่อกี้เนาะส่วนใหญ่เราคุยกันถึงกันหมดเลยนะพอเราคุยกันปุ๊บเนี่ยมันคุยแบบคนในครอบครัวพอคุยกับครอบครัวแล้วคนอื่นกลัวแล้วไม่กล้าเข้ามาเหมือนมีพี่คนหนึ่งเข้ามาเมื่อวาน เขาไม่กล้าขอเข้ามาเลยนะพอเขารู้เป็นเฉพาะทีมปุ๊บเขาก็มานั่งคุยเราขอถ่ายรูปกับเราเขารู้ว่าเขาเข้ามาผมก็เลยพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมวันนี้เราไม่เปิดรับในวันที่เราทำเฉพาะกิจจริงๆเรา open อยู่แล้วเราไม่ใช่ CDM ไม่ open open นะแต่เราขอเฉพาะวันพิเศษของเราเท่านั้นเอง เช่นถ้าคุณเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมียเขามาอมเนี่ยมันไม่ตรงสเปคกับแม่ทีมเขาเขาไม่ได้ชมเรานะ แค่เขาจะลง5เราบอกลง1ก็ด่าแล้วนะ จริงไหมเหมือนไปกล้าเขาไม่เข้าใจเราอย่าว่าแต่ทีมคนอื่นเลยทีมของ CDM เองอ่ะคนยังไม่รู้สึกไม่ happy กับเราเลย เพราะนั้นผมก็เลยจะพูดอยู่3เรื่องเรื่องที่1คือมารู้สึกอบอุ่นไหม อบอุ่นไหม
ขอบคุณ
อันที่2พอเรามีเชื่อมสายสัมพันธ์กันเรามีเพื่อนมีญาติเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยรู้สึกอยากมาไหม นี่แหละคือความอบอุ่นแล้วมีความหวังไหมเวลาเข้าคอร์สมีความหวังไหม
มี
หวังเรื่องอะไรบ้างเหมือนเราถามกันไปแล้วเนาะหวังเรื่องอะไรบ้างแล้วสุดท้ายเลย เราได้พัฒนาตัวเองไหม ได้พัฒนาไหมพัฒนาเขาบอกมนุษย์ถ้าเราพัฒนาตัวเองได้มันจะกลายเป็น1แล้วมันจะมีแตก2 1คือเราถ้าเราพัฒนาตัวเองไม่ได้อย่าหวังว่าจะแตก2ได้ แตก2เนี่ยเรารู้ว่าคนที่เข้าใจแผนเข้าใจเงื่อนไขเนี่ยมันจะไม่อยู่ตามลำพังไอ้ที่อยู่ตามลำพังเนี่ยเพราะมันหนึ่งไม่เข้าใจแผนแล้วมันแตกมันพูดแผนไม่ได้ พูดแผนไม่ได้มันส่งต่อได้ไหม ไม่ได้แล้วจะอยู่กี่คนล่ะ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมเชื่อเรื่องหนึ่งก็คือ22 ปีของ JC เนี่ย ผมเห็นนะผมไปคุยกับน้องมิ้นเมื่อกี้น้องมิ้น ติดไว้เลยนะสะดวกซื้อตรงเจ้าแรกของโลก ติดเลยชวนกันมาพากันทำนำกันซื้อรายได้แบ่งปันติดไว้เลย เห็นไหมข้างล่างนะโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบครับสามองค์ประกอบก็ติดได้เลยเพราะผมเห็นแล้วสวยงามเลยมองเข้ามาถ่ายรูปสวยไหมสวยแค่ติดภาพไปมันอะไรมันคืออะไรจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเขาบอกโอเคเดี๋ยวเขาดีกว่าปล่อยให้มันโล่งไปแล้วมันไม่สวย นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าวันนี้ทำคนเดียวได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ ทีนี้ถ้าสามเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับใครก็แล้วแต่ บ้านหลังนี้เนี่ยจะไม่สามารถทำให้เราว้าเหว่ต่อไปละ อยากมาก็มาไม่มาคนเดียวหรอก จริงไหม ก็บอกชวนกันมาเนี่ยมันต้องรู้ว่าชวนมาทำอะไรแล้วอบอุ่นแบบไหนแล้วความหวังคืออะไร ถามนิดนึง กี่กิโลสี่เพเดนเขาขับรถกันมากี่กิโล นึกถึงที่ไปกันสามคนที่พี่นั่งรถอะไรไปกันตอนนั้นที่พี่ไปหาดใหญ่จริงไหม
1,000
<laughs> ที่เราติดไปอ่ะกี่กิโลล่ะ จริงไหมเรานึกถึงเขามากันกี่กิโล พอเรารู้ว่าเขามาเขาก็คาดหวังไงว่าเขาจะมาเติมเต็มเขาจะมาส่งเสริม ถ้าเขาไม่คาดหวังมาไหม คือต่างคนต่างมีเป้าหมายอันเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำครั้งแรกเลย3 วัน 2 คืนเนี่ยเป็นปฐมฤกษ์แรกเลย26 27 28เนี่ยผมมั่นใจครับว่าเที่ยวนี้จะไม่เหมือน 3-4 เที่ยวที่ผ่านมาเพราะว่าผมก็เตรียมตัวไว้ว่ามีอะไรที่จะนำเสนอวันนี้เราต้องขายระบบ 100% แล้วครับ เราจะขายกั๊กไม่ขายกั๊กละเพราะว่าเราคุยเรื่องระบบมานานแล้วผมจะขายแบบ open เลยให้กับ CDM เราทั้งหมดคนไหนเดินตามก็เดินคนไหนไม่เดินตามก็เอาไว้ตอนที่เขาเปิดใจเดินตามคือเราไม่ได้บอกว่าไม่เอาเราเอาหมด จริงไหมเราเอาหมดแต่เราเอาคนที่เชื่อแล้วทำตามก่อน ดีไหมอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีวิธีที่จะทำให้หลายคนเห็นถึงโอกาสที่เขาไม่มี แล้วจุดแข็งที่เราจะขายกันวันนี้ในการแข่งขันที่พูดแล้วขาดพูดแล้วเขาทำเราไม่ได้ อย่าไปขายผมเคยพูดหลายรอบแล้วอย่าขายในสิ่งที่เขามีจงขายสิ่งที่เขาไม่มีอย่างเช่น CDM เรามีอะไร เรามีระบบ1275แล้วเรามี12ราศีอ่ะเรามีความสำเร็จของ Super President เนี่ยคอย support คอยดูแลอยู่ข้างหลังเนี่ยความน่าเชื่อถือมีไหมครับ มีถึงบางคนยังไม่เข้าใจ ถึงบางคนยังไม่ได้ตัดสินใจใน2ราศีนะแต่มากกว่าครึ่งนึงตัดสินใจ แสดงว่าก้ำกึ่งระหว่างคนมากกว่า ที่ตัดสินใจกับคนยังไม่ตัดสินใจเนี่ยน้ำหนักไปทางใคร คนเอาหรือไม่เอา
อ่า
บางคนเอามากกว่าน้ำหนักมีไหม
มี
มีแสดงว่าเสียงส่วนใหญ่ชนะคนเสียงส่วนน้อย เพราะฉะนั้นเวลาเราดูอะไรดูด้วยความอะไรครับด้วยเหตุและผล นะครับวันนี้ในอดีตผมนำคนเดียวพอนำคนเดียวมันโตไม่ได้ครับไม่มีทางโตได้แต่วันนี้เรามีกลุ่มของคนที่เป็นระดับ super president น่ะหลายคนเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะเห็นดีด้วยเนี่ยแสดงว่ากำลังเรามีแล้ว พอกำลังมีพลังมาไหม มาเหลือเรื่องเดียวครับพวกคุณมีหน้าที่อะไรครับชวนคน คุณมีหน้าที่ชวนคนเท่านั้นถ้าชวนคนมาแล้วทำให้ชีวิตเราจากหลักร้อยเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้ต่อเดือนคุณจะเปลี่ยนฐานะคุณไหม
เย็น
มีวิธีเดียวครับถ้าวันนี้คุณไม่เด็ดขาดคุณเปลี่ยนฐานะคุณไม่ได้ ถ้าโทษทีนะครับไม่ตัดสินใจขับรถทั่วประเทศในอดีตนะผมไม่มีวันนี้หรอกจริงไหมผมชอบบางเขียนพูดเนี่ยไปดูสิล้อผมหมุนผมอะไรนะมาก่อนมาอดีตแล้วมันล้อผมหมุนไปเท่าไหร่แล้ว แต่โทษทีครับลองดูดีๆเราทำมากี่ปีไม่สำคัญแล้วล้อเราหมุนไปแค่ไหน จริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากขับเคลื่อนล้อเราไม่ใช่ว่าอยู่ๆปุ๊บเราจะมาแข่งว่าใครทำมากกว่าใครใครไปกว่าใครไม่เกี่ยวเลย จริงไหมไม่เกี่ยวเลยนะเรากำลังอยู่ในปีมังกรนะนับหนึ่งปีมกราเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นเราเอาภูมิหลังไว้ข้างหลังเป็นแบ็คแต่เราเอาเนี่ยเอาความหวังเราตั้งแต่วันนี้ไปสู่ข้างหน้านะครับแล้วหลังจากวันนี้ผมเชื่อเรื่องนึงก็คือ โตแน่นอนครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดยืนยังไงอย่าไปสนใจเรื่อง ยศอะไรยังไม่มีตำแหน่งมีตำแหน่งอย่าสนใจสนใจเรื่องนะว่ายศตำแหน่งมีไว้ให้หลายคนรู้สึกเชิดชูเกียรติและรู้สึกว่ามีความน่าเชื่อถือ ถ้ามียศแล้วไม่มีคนเชื่อถือนะคุณลองคิดดูมันจะมีความขลังไหม ผมถามนิดนึงเราศรัทธาในทีมของพวกเราไหม
ค่ะ
เราสงสัยในทีมพวกเราไหมเอางี้ก่อนระหว่างศรัทธากับสงสัยมีความสงสัยไหม
ไม่ ไม่
เมื่อไม่มีความสงสัยเนี่ยก็เรียกว่ารู้แล้วฉลุยแล้วนะผมเคยพูดนะเชื่อแปลว่าตัดสินใจ สงสัยแปลว่าหยุด ศรัทธาแปลว่ามีโอกาสมีส่วนร่วมอย่างเช่นเราศรัทธาวัดไหนเกจิไหนดังไปไหม
ไอ
เราไม่เคยสนใจระยะทางเลยจริงไหมโอ้โหอยู่บนเขาก็ปีนเข้าไปจริงไหมครับให้ไปอย่างนั้นก็ไปเพราะมันศรัทธาเคยเดินขึ้นเขาเพชรกูฏกันไหม
ใช่ เคย
ผมถามนิดนึงโหต้องไปยากมากทุลักทุเลมากเลยใช่หรือไม่ แต่คนไปก็เดินปีนึงเยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะมากเลยแล้วปีนึงเนี่ยเดี๋ยวเขาเปิดแล้วเนี่ยใช่ไหม เปิดปีละครั้งเนี่ยประมาณไม่เกิน3 เดือนใช่ไหมเปิดครั้งหนึ่งเพราะอะไรศรัทธา จากอะไรครับกระแส กระแสที่ไหนมีเกจิดีถ้าพูดถึงไอ้ไข่ที่ไหน ไข่ที่ไหนวัดอะไร
นคร
ที่จังหวัดไหน
นคร
นครศรีธรรมราช
คนส่วนใหญ่หลั่งไหลไปที่วัด
นคร
ไปทำไมไปหาไอ้ไข่ไปหาเรื่องอะไร โชคลาภ
โชคลาภ
เพราะอะไรกระแสจริงไหมจริงๆอ่ะวัดที่มีตะเคียนเคยได้ยินคำว่าตะเคียนไหมนางตะเคียนที่เป็นที่เอาขึ้นมาเป็นร้อยปี
ใช่
นั่นเขาก็ถูกกันเยอะนะ ก็ทีครับแต่บังเอิญปอยไข่มากบอ่ะเขาตะเคียนเงียบเลย จริงไหมเพราะนั้นกระแสมาที่ไหนคนหลั่งไหลไปไหม
ไทย
วันนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำคือการสร้างกระแสครับ
อืม
เกี่ยวไหม
เที่ยว
เพราะนั้นถ้า CDM เราสร้างกระแสดีคนอยากเข้ามาใน CDM ไหม
ยา
สามเรื่องเมื่อกี้จำได้ไหมมีเรื่องอะไรเข้ามารู้สึกอบอุ่นมีความเชื่อมีความสามัคคีมีความรักกันแล้วก็มีความคาดหวัง ถ้าทำแล้วคาดหวังกับความสำเร็จไม่ได้มันไม่มีประโยชน์หรอกกับทีมเนี่ยถูกไหมพี่หลงถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมั่นใจผมยังมีพลังอยู่นะ ผมยังมีกำลังอยู่ผมมีทั้งพลังมีทั้งกำลังแล้วสำคัญที่สุดกำลัง